ครับพบกับสวัสดีครับพบกับดีแล้วครับสวัสดีครับพบกับผม Nater Kung นะวันนี้จะเล่นไฟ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 ในเฟดดี้นะครับ
โอ้ยชิดโทรศัพท์เกือบร่วงกี่รอบแล้วเนี่ยเกือบร่วงแล้วนะมึง ก็ไม่ต้องใส่ใจคำที่ผมพูดนะครับโอเค คือ
เรา FT Nater Kung นะเอ้ย
เมื่อกี้ก็ลืม
อย่าลื่นโอ้โหลื่น มุดคอกดไปมันไม่วาง
มีพอ
ไหนครับ ล่อมาห้องนี้ปิดช่องลมมันนี้ จะผ่านไหมครับ
ว่าจะเลิกเล่นแล้วเกมนี้แต่อยากเล่นต่อว่าจะเลิกอัดแต่อยากเล่นต่อ
ห้อง
เข้าใจตรงกันนะ
เรียก3 รอบเสีย เปิดไป
สองรอบสองรอบ อย่าไอ้นี่ถ้าเกิดมาให้ฟ็อกซี่มานะพี่ว่านะต้องอย่าไปดูห้องที่ฟ็อกซี่อยู่นานอะ
ฟ็อกซี่ ห้องเนี้ยนะ
ต้องอย่าดูนานประมาณนะถ้าพี่คิดอะ
เอานั่นคือฟ็อกซี่อะนะ
ก็ฟ็อกซี่ไงเห็นเป็นตัวอะไรอะ
ก็นึกว่าเป็นไฟธรรมดา
ฟ็อกซี่ ซากฟ็อกซี่เก่า ดูดิจะมาไหมฟ็อกซี่
เขาทำเป็นไฟเหรอ
มันเสีย ก็ยัดไฟไปมั้งดูดิจะมาไหม น่าจะไม่มา
จะไปดู
ไม่มาเว้ย ทฤษฎีกูผิดแล้วแหละ เอาแล้วเข้า skin ทำไมหนูไข่เข้า
แล้วเขาเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหหายไปแล้วอรอเลย ฟ็อกซี่สวัสดีครับ
เขาอยู่ในท่อหรือเปล่า
ฟ็อกซี่อ้าปาก
เขาอยู่ในท่อหรือเปล่า
ฟ็อกซี่นั้นกำลังจะอ้าปาก
ไอ้
ตุ๊กตานั้นมีฟันมาก
ฟ็อกซี่นั้นมีฟันที่ฟ็อกซี่นั้นมีฟันที่ผมโอ
นั่นไง้ชัดเลย
สวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอกันนาน
ชัดเลยครับดูบ่อยก็อย่างนี้แหละแล้วไหนบอกมันเป็นซากเก่าล้างไงครับ
ไอ้นี้
ล้างตรงไหนครับ
อันนี้มันเป็นไอ้นี่ไอ้ที่มันหลอกเราแล้วไม่ตายนี่ก็คือภาพหลอน
มีภาพหลอนด้วยเหรอ
มันจะไอตัวสปริงแท็บเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ฆ่าเราได้ตัวเดียวนอกนั้นจะฆ่าเราไม่ตาย โอเค เฟดดี้มาครับอู้แมนเกิล
อู้ชัด ไอผัดเผ็ด
เอ้ยไม่ใช่แมนเกิลกูพูดผิดขอโทษ
<laughs> จ้อง
มาริโอเนต
โอ้ย
ชื่อเดิมมันชื่อมาริโอเนตนะครับแล้วคนอื่นไปตั้งให้มันใหม่เป็น The Puppet Master นะครับ
โอ้ยโอ้ย
ในภาค 2
ทำไมมึงตัดผมทรงนี้อยากรู้มึงตัดยังไงโอ้ยผมแบตเตอรี่
อันนั้นคือเลือดนั้นอะ
เอาเหรอ
เลือดแล้วก็แห้งเป็นอย่างนั้นแหละ มันภาพหลอนไม่รู้ใครฆ่ามัน
เอานั่น เห็นภาพเลย
ในภาค 2
มันเป็นภาพหลอนเลย
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไม้ส่วนที่ฆ่า อ้าวเฟดดี้โอ้สวัสดีครับพี่ตาย
ไหนวะ
<laughs> ตายทองโอ้โหมาริโอเนตไปตายมา
<laughs> นอนเล่นกว่าสบาย นอนด้วยมา
เล่นสัก2ตาก็พอมั้งตาต่อไปตาสุดท้ายแล้วก็ลงคลิป ฮะ
50 ตาพอ
โอ้โห
จะเล่นจนผ่านนะ
กว่าจะผ่าน
ไม่เห็นคนลงใน YouTube เลยฮะคืน5ผ่าน
พี่เดดหลอดไง
เอาถึงคืน6แล้วเหรอ
พี่เดดหลอดเขาเล่นผ่านไปจนได้กู๊ดเอ็นแล้ว กำลังจะสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็จะร้องเพลงแล้วเนี่ย
ร้องเพลงด้วยเหรอ
ร้องเพลงไงซับไทยอ่ะ หาก่อนดูดิเขาสรุปเนื้อเรื่องยัง
โอ้มาทีนี่ค่ะแคม7เลยเหรอครับ
อยากให้มีคืน4จังอยากให้มีภาค4จัง
เจ้าเหรอ
เอาดิ
<laughs> ร้อน มีคนนั่งแฟบอยู่เดินมาแว่
สันนิษฐานว่าเขาน่าจะแฟบจนแฟบหมดตัวตายนะครับ แล้วบอกกูเกือบกดผิดแล้ว มาไหมไม่มา
อาจจะไม่ได้แดก
ยัง
<laughs> อยู่ห้องนี้ใช่ไหมโอเคพี่โทรเลย โอ้โหกับปวดผิดแล้วครับ
ถ้ากดผิดก็ชี้หาย
ไปไหนอะ
What does the foxy say?
หายไปแล้ว ในช่องลมก็ไม่มี ชิบหาย
เว้นเสียเว้นเสีย
ไอเวนเสีย
ไม่ได้ต้องเรียกเว้นต้องเรียกเว้นไม่งั้นจะกลายเป็นคำหยาบนะครับ เว้นเว้นเสีย
ไม่ได้จะมันนะ
เสียงอะไรวะ
หนังสือพิมพ์มาส่งแล้ว
ผมนี่ตกใจแทนเลยนะ
สระอา มาส่งแล้ว
เฮ้ยโยเสีย
สระอาส่งใครส่งมาวะ
ส่งมาทางไหนอ่ะ
ข้อความ อุ้ย
อุ้ย ต้องอุ้ยพร้อมกันด้วยวะ
ก็ไม่เห็นบอมกันอ่ะ อุ้ยแล้วรีบกดออกเลยพูดเสร็จแล้วออกกดออกไม่เจอเฉย
รู้ว่าพี่เดดหล่อฮอเดวิลเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นภาค3คนแรกเลยนะในไทยอ่ะ
เหรอ
แล้วก็ผ่านคนแรกในไทยด้วย แล้วก็รู้ระบบก่อนใครด้วยแบบ มันจะมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้ได้ไงวะ
รู้ก่อนใครอ่ะ
โอ้เรารู้ก่อนใคร
เล่นแรกๆมานี่โคตรโง่อ่ะพี่เดดหล่อละพี่พีอ่ะ
โอ้ชัดเลย
มาริโอเนตมาอีกแล้วสวัสดีครับ
นี่คือเลือดใช่ไหม
ตอนนั้น เปิดเข้าไปดูแคมป์นั่นแหละแล้วเจอมาริโอเนตแล้วทีนี้ไอ้นี่อะไรวะสปริงแท็บแม่งมาพอดีแม่งเจอแพ็คคู่เลยเป็นไง
แพ็คคู่นี่ตายเลย
ไม่ตายก็เก่งแล้วล่ะ
โอ้ยโอ้ยแบตเตอรี่จะหมดโอ้ยเล่นเกมอยู่แบตเตอรี่จะหมดโอ้ยโอ้ยชาร์จแบตก่อนตื้อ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 ละ เนี่ยแบตเตอรี่เต็มแล้วอุ้ยจุมีได้แดก โอ้มันได้แดก ได้แดกนะครับ
สวัสดีครับบอลลูนบอย
สวัสดีครับได้แดกนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับ Nater Kung TH นะครับ
บอก บอกไม่ได้แดกไปดูอีกแคมนึงแม่งมาเลย
อี
เอาไม่ซ่อมเดี๋ยว
เอ้ย
ใครมาใคร
ว้ายฟ็อกซี่มาสามรอบ
I want the fuck
รอบแล้วเนี่ย ventilation เนี่ยซ่อมสามรอบแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
ครั้งสุดท้ายนี่มาแน่นอน
เฮ้เฮ้
บอกแล้วเฟรดดี้ต้องมารอบที่สี่
เอ้าไม่มีอะไรซ่อมอีก
Animatronic combo Animatronic Phantom Animatronic combo
มันหายไปไหนแล้ว
ช่องแอร์เปล่า
ไม่อยู่อะ ชิปหอยละ ในห้องไหมนั่นไงชัด
โอ้
ชัดเลย
กล้องเสียพอดีด้วย
ชัดเลย ชัดเลยครับ ข้างหน้าเราเลยครับ
นั่นเลยครับคุณผู้ชม
นะครับ คืนหลอน เห็นผีเอ้ย
เขาบอกว่าจะทำเป็นหนังด้วยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไล่เลยครับ ไปไหมครับ
ไม่ไปเดี๋ยวมันก็
ไป
ลองปิดเปิดกล้องเดี๋ยวมันก็ไปลองดูไม่ไปเว้ยดื้อว่ะ
เอาอีกรอบ
เดี๋ยวแม่ไม่ให้กินหนมนะ
ไปเถอะลูก
ไปโลด
นั่นไงไม่ไปโอ้มันจ้องโอตีสี่ว่ะ ถ้าผ่านนี่ยิ้มเลยเล่นรอบเดียวผ่าน
สองรอบก็พอสามเลยเมื่อกี้กดผิด ไปไปไปแล้วไปไหนวะ
เออไม่ใช่
หันไปดิอยู่หน้าประตูเปล่า
ไม่รู้ไปไกลเลยใช่ไหมนั่นไง
นี่โอ้โห
โอ้ยไปให้ไล่ไปแคมป์ห้อง
มันไม่ถึงเว้ย
ถึง เคยไล่ไม่ได้อยู่
ถึงเหรอ
ถึงถึง
มันเสียงมันไปไม่ถึง เนี่ยต้องไล่มาแคม10ไปแล้ว
เอาแล้วโอ้ยกดลืม
ระหว่างที่เราซ่อม audio มันต้องไต่ช่องลมขึ้นมาแน่นอน
ไต่ช่องลมขึ้นมา มันแจ้งว่ามันอยู่ใต้ดินใช่ไหม
ฮะ
มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมมันไต่ขึ้นมา
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ดูช่องลมช่องลมช่องลม
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยไอเวนตี 5แล้ว
โอ้ถ้าเรียนผ่านนี่เก่งเลยเนี่ย
นะเราต้องเป็นคนเก่งเราใส่ตอนนี้ผมใส่ชุด CJ อยู่ครับ
ไม่ได้ใส่ชุดด้วยนะครับ
เปลือยอย่างเดียวนี่ครับ เอาไปนะครับฟ็อกซี่ครับผมขอโทษ
อย่านะอย่าถ้าเล่นได้นี่จะเก่งมากเลย จะเป็นเด็กคนแรกที่เล่น Five Nights จบ
น่าเอานี่ไง
จะเป็นเด็กคนแรกที่เล่น Five Nights จบเลยรู้เปล่า
โอเค ไล่มันมาแคมสี่สามโอ้ยไม่รู้แล้ว มันอยู่ห้องไกลอยู่
เราก็จะไม่ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ผ่านให้ดูนะครับ
คืนสี่ยังไม่ผ่านเลยครับ พ่อคุณ
เราจะไม่ยอมแพ้เด็ก
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่หน้าประตูเปล่าเอ้ยไม่ใช่ อยู่หน้า
เย้ว้าผ่านได้ไงวะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ยอมแพ้เด็กครับ เราจะเล่นมั่งนะครับ
โอ้ผ่านคืน5ได้เฉยครับ งงมากครับ
คืน6 Nightmare Mode มาดูซิว่าเขาจะเล่นอันนี้ได้ไหมเพราะเขาไม่ได้เก็บอะไรเลย Good End ไม่ได้เก็บ
โอ้โหครับเล่นครั้งเดียวผ่านนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เล่นไงเนี่ย
นี่ผมกดอยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่ได้เก็บ Good End อ่ะ มันก็จะไม่ได้ Good End อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องมาหาเด็กคนเดียว ทีนี้มันก็ไม่จบอ่ะ ถ้าจะจบก็คือต้องไปกด exit มันถึงนะ ออกไป เข้าออกประตูอ่ะ
มันถึงจะเป็นไง
มันก็จะได้ bad ending
คืน6มีไหม
คืน6มี
อุ้ยไม่ออกดีกว่า เอาออกดีกว่า
ก็มันก็จะขึ้นว่า bad ending
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว แล้วทีนี้ก็ต้องไปเก็บ อ่ะแคปรูปไว้
อีนะ
แคปรูป แคปรูป
อ้าวอ้าว
จุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จบแล้ว จบแล้ว เซฟให้อยู่
หัวกะโหลก โอ้เฮีย
หนึ่งดาว แค่นั้นแหละ Nightmare Mode ไอ้ Extra
เอ็กต้า
Extra คือไปดูเกี่ยวกับ jump scare ไปดูเกี่ยวกับหุ่นยนต์
โอ้โห
ดูได้ทุกตัวไอเนี้ยฟ็อกซี่โคตรเตี้ย
ไอเตี้ยแล้วมันโผล่มาหากูแม่งโคตรสูงอ๋อนี่ครับโอ้โหอันนี้ตัวอะไร
อย่างกระแตงโมชิก้าไงเฟดดี้เฟดดี้น่ากลัวสุดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มันผัดเผ็ด ชีสยังไม่ปลดล็อกเพราะนัดไม่ได้ good ending เอ้ยชีสต้องปลดล็อกสามดาว
ทำไมมันดูอะไรมันเป็นอะไรวะตัวหุ่น
เนี่ยตัวเนี้ยมันสูงเท่าคนจริง โอเคนะครับส่วนวันนี้ Nater Kung TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้ Nater Kung ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนัทคุง Channel กู